แต่มันเลยไปปุ่นจมเลย
<laughs>
น้ำไหลเขา
ออกแล้วบอกไปคันออกแล้วฮะ
มาเบิ่งครับพี่น้องเฮามื้อนี้
ไปคนท้อง
บ่าวเอก
ไปแล้วลากไป
บ่าวเอคนขี้โม้ มาเบิ่งเขาเจ้า อิหยังนี่ ลากแห <laughs> มาเบิ่งแม่เฒ่าลากแหงมแหครับ
ไม่ดอกงมแห มันกำลัง เล่นมาเล่นมา
มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน สิได้บ่มื้อนี้
ขึ้นมาครับ เอาขึ้นมา อันนั้นน่ะ
มันก็ปกเบิดนี่
ได้หลายก็บักดินกับบักเติร์ดกับบักนั่นอยู่คนนู้น กัด
พ่อว่าบัน
หลากไก่ให้เนาะ
พี่ลากมามองน้อง
อันนี้แผนกกองเชียร์ครับ กองเชียร์อยู่ข้างบน
บ่ <laughs> ตามเสื้อผ้าแห้ง
พ่อว่าบ่ดิ้น ไปเฮาบ่ดิ้น
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวลากเลย ห้าวลากลงเลย ลากยาวเลย
เอาสั่น
เอิ้น เอิ้น เอิ้นลูกชายหล่ะตัวไอ้หลอย
แล้วเบิ่งผลงาน เบิ่งผลงาน อ่ะ โชว์ผลงานหน่อยค่ะ
ได้แต่ตัวเล็กๆ
ได้แต่ตัวเล็กๆ
ซื้อปลาตัวใหญ่มาเฮ็ดไปเนาะ ตัวใหญ่มาปล่อยเนาะ ไอ้เจี๊ยบกับผัวแม่จนได้เรียนจมดีเนาะเจี๊ยบเนาะ นิสัยดีหลายเนาะ ลูกสาวก็ได้เนาะ แม่เล่นจม
บ่ได้เข้าไปห้องนั่น นั่น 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 นั่น
โลด ลากไปอีก ลากอีก ลากอีก ดินกันยังวางตัว ลากยาวโลด ทีเดียวเลย
รถฟัง รถฟัง
ฟังคนวะ
โอ้ ตาย ตาย ตาย
ร้องแล้วไอ้ดินเนาะ พ่อปลาโดดตักเนาะ เมื่อนั้นจับบ่รู้ของยานปักเนาะ
กำลังใจเต็มเปี่ยม
จักแม่นปลาดุก ปลาดุก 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 เด้อ
น่ะ
จับรถปลาดุกนะ เอาไปจับหรอก
กองเชียร์ กองเชียร์ให้กำลังใจอยู่ข้างบน
ปลาดุก โอ้ คือหมานเดียว มันข่อยคือบ่พอจักเทื่อ คือหมานแท้ได้ฮอดปลาดุก
ไม่ได้จับ
พอมือที่เขาดีเห็นบ่ปะ
บ่แล้ว
ตัวใหญ่บ่ เบิ่ง มึงเลยล่ะ เห็น เอา เอา
เอา ลุ้นครับ ลุ้น
เอา เอา เฮ็ดคือเห็นเนาะ
ลุ้น ตัวใหญ่ซอยกัน
ดีหัก หักเงียง หมูการหักเงียง
<laughs>
นี่ตัวใหญ่หรอก เบิ่งหักเงียง
หักเงียงค่าต้ม
เอา โอ้ คันไปได้ตัวใหญ่ที่ยอมแพ้แล้วก็ซั่นน่ะ หักเสียบลงหล่นตัว
หักเอาปลาดุกไว้ เอาเงียงขึ้น
เออ
<laughs>
เอาบัดนี้ เอาลุ้น เอา ลุ้นตัวใหญ่บัดนี้
เดี๋ยวกองเชียร์สิบ่เชื่อเนาะว่าหักเงียง ต้องเอาเงียงขึ้นมาโชว์ ปลาดุกเหยียบไว้ต้ม
โอ้คือเอาขึ้นยากเนาะเฮียงคือสิใหญ่เนาะ
เอาค้อนครับเอา
เป็นแต่ตัวใหญ่ให้
ค้อนหักบ่ เอา
รุดจ้ำสิบอก
มาจับขึ้นมาหลุดมือเนาะดินะ
วนแล้วมือเนี่ยสิวนเอาอยู่นั่นจะได้ไปแล้ว
เอาปลาหักยากกว่านั้นติ ฮันน่ะปลาหำนั่นบ่อนซื้อนั่นมันไปแล้ว ไม่เห็นล่ะ
บ่คุมแล้วปลาดุก
ปลาดุกหากินหากินได้
ไม่มาครบเลยปลาดุก
เหยียบ
ยังอยู่
หัวเปิดตบ
เอาคู่มาแม่เห่า
โอ้ตัวใหญ่อีหลีเฮ้ย้
โอ มาแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อีหลีว่ะ
คู่แล้วมาจริง
โอ้ยอมแพ้แล้วครับผม
ซุมือเจ้าบ่ได้
นี่ตัวทับนี่เนาะ <laughs> ยอมแพ้เลยว่ะ
เจ้ามิแต่รุ่นโดดแห
เออโอ้
หนึ่งตัวผ่านไป
ยยอมแพ้เลยว่ะ
ปลายังปลาดุก
เอาคอ ไปทางคุณเราพุ่น โอ้แพ้ย้ายมวยแล้วบัดนี้บ้านป่า
คันถ้ากูงมตะกี้กูบ่ได้ไปพุ่นนะ
นั่น
ได้เกียงได้เนี่ย
ได้แล้วนั่นห้าวได้แล้วบัดนี้เอาบัดนี้เอา
ได้เกียงได้เนี่ย
ปลายังเห่ามันมึนบ่
ปลาคอสามตัวแล้ว
ปลาคอ ปลาสามตัวแต่ว่าบัวหมอนึง
นั่นล่ะถูกต้อง
เอาอันนี้มื่นครับ
เอาหลุดมือตีลูกไปน่ะ ผมเลยตบไว้
เรียกที่ตุ่มไว้
ว่ามันปลาดุก
เอาหลุดมือโอ้นั่นได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาบาดนี้เอา
เจ้านิ้วโป้งเขา
เอา
ว่ามันปลาดุกที่สันดอก
ปลาอีกตัวที่สอง
เดี๋ยวทั้งไปทั้งห้ามเอาผู้นึงผู้นึงคือผู้นึงงมอยู่เดี๋ยวพ่อ ฟ้าป่าขึ้นไปอยู่หั่นน่ะ
มึงเนี่ยเฮียน่ะค่ะ
จอมก็ได้มัดไว้เนาะ พูดอ่ะ
นั่นก็กล้าได้
ไปครับเปลี่ยนทางครับ เปลี่ยนทางบัดนี้
จะท้ายค่ะ
อย่าถ่ายค่ะ เปื้อนค่ะ นี่ครับผลงาน
ลากไปทั้งน้องเนี่ยเอาว่าอยู่ฟังพี่ ป้าไปฟังนั่น
เดี๋ยว พูดนะแฮน่ะ
โอ้ก็ยังว่า
พูด ปืน
เฮ้ยมันบ่ฮู้ที่ดอกยังว่า มึงเรียกครับมึงเรียกครับบักลอยเนาะลอยแล้วโดดวางไว้ซั่นเนาะ บักกินโดดคุกมันขาดตุ้มมาเนี่ย
วิถีบ้านนาเราครับ
ตอนแรกบักลายไปนี่ไอ้ดิน
วิถีบ้านนาเราหาอยากหากิน
โดดยองครับป่าโดดเนาะ
แฮ
เอาไปซุดรถไปไหน
ความสุขอยู่แค่นี้นะครับ
มึงเด้อความมัน อัน
ไม่อะไรมากมาย
ตะฟังอ่ะ โบกฟังด้วยฮะ
ปักโป๊กโป๊กฟังกันเนี่ย
มันลางว่อนแล้วนี่ โดนแหว่อนแล้ว มันก็ออก
อ่าปกแล้วบาดนี้ เรามาดูผลงานกัน
โดนแหอยู่แล้วว่อนแล้วแม่
พี่มาทางพี่ ทางเสียหำบ่ลูก
ปลายังอะโคมดีๆ
ได้แล้วบ่น่ะ
ไหนวะ
แม่นอนเหรอวะ
ผมว่าเลย ลึกๆฮะ
ลงไปเลยมันบนตม
อืม
บ่มันอยู่ตีนแหบ่ดีคมลงทันบ่บูหั่น
บนตุ่ม
ออกซ้ำบ่
เดี๋ยว ออกดอก
ออกดอก
เอ้าได้อย่างนี้หรอ
ได้แล้ว
นั่นนั่น
อืม
โอ้แม่
อืม
ได้แล้วบัดนี้หยุดหยุดอยู่ของเก่า
บ่ล่ะ อย่าฟ้าว
ไปทางไหน
ว่าไหนอยู่ตีนแหบ่ดีบ่หลุดไปทางไหน
นั่นอยู่แล้วบัด
นั่น
ไปปักก็ได้
ยกเลยลูก
เอาไม่จับล่ะ ดูดิ
ไป
ก็พอได้เดี๋ยว
หนึ่งตัว
ไปละตัวไปไง ไปละไปเข้าไป
มันนี่ก็เสียมมาขุดเขียดน้อยไปไหนงัด
อืม
เขียดน้อยเขียดแล้วครับมัน
ไปครับลากขึ้นครับบัตร
โกใส่
นี่ ก้อนป้าย่างว่าขึ้นมา
เอายืนดูมองโต้ แห้งหลัก
เอาไปซื้อป้าคุมนับอีป้าคุมอีกคุมมองคือ
ยืนตั้ง
โคตรเนาะ
กูกะไล่โพด
โคตร
เพราะเป็นน้องหัน
โหแม็กสั่งตุกูกะได้ไล่โพด
กำกินต้มฟาด
ฟาดมาเทิง
ยายไม่
เฮ้
ฟาดแต่แม่
แตกเงารถมา
ต้องมีกุนซื่อต้องมีกุนซื่อ
แค่รถละ
เออได้แกงหมอมไงบุญเป็น
ไอ้แกงเบิดเขาไว้ถ้าปนพร้อม
โอ้ยมักปนมาได้บ้านอีกนะ เขียนมั่วกับที่ปน
ปนปากคอใหญ่
ต้มกระดูกเลย
โอ้ตะคอมีอยู่ในดิน
บ่บอกแล้วว่ามันสิได้
นะครับคุณนายเก็บหน่อย
อันนี้เป็นไง
เดี๋ยวบ่เห็นมันหลุดนะมันแรง
<laughs>
คือตัวมันแล่น
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
ก็ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ไปทางไหนหำมาเนี่ย ถ้ามันปลาดุกนี่เตี้ย นั่นเอาไปหั่น
อ๋อแล่นลงเลย
หยุดนะ หยุดนะ
แล่นลงอีก
ปวด
พี่นั่นไม่เก็บอีกตัวนึงนะ
เนาะ
หยุดนะ อ๋อตัวที่พ่อ
อยู่ในหม้อมันยังข้าวบ่พอเนาะ
นั่นพออีกแล้ว
มาละ
<laughs>